เอาละครับ วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดในเกม 7 วันอันตรายกัน แต่เนื่องจากว่าวันที่ 7 นั้น มันน่าจะนานเกินไป ผมจึงได้ปรับเป็นวันที่ 4 นั่นก็คือวันที่ 4 นะครับ จะมีซอมบี้บุกมา ที่ถิ่นฐานเราจำนวนมากเลย แต่ในระหว่างก่อนถึงวันที่ 4 นั้นผมและเพื่อนๆก็จะต้องรีบหาทรัพยากร แล้วก็สร้างถิ่นฐานเพื่อป้องกันซอมบี้นั่นเอง นี่ก็คือวันแรกนะครับ สิ่งที่ผมเริ่มทำก็คือเดินไปรวมกลุ่มกับทุกคน แต่ระหว่างทางเดินนั้น ผมก็จะทำ quest เริ่มต้นไปด้วย ทุกคนลองสังเกตขวามือบนนะครับ ว่ามันจะมี quest เริ่มต้นให้ทำอยู่ ผมก็จะทำไปด้วยเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
กันเหนียวไว้ก่อนเนี่ยเอาไปแค่7ก่อน แล้วว่าเราพอมีของแบบเยอะๆแบบเยอะๆแล้วค่อยอัพเป็น10แล้วยังเป็นอีกก็ค่อย
เริ่มต้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ยาก ส่วนใหญ่ก็จะให้หาพวกเศษหญ้าและก้อนหินมาทำเป็นกระบองไม้ ไม่ก็ขวานหินอะไรพวกนี้ครับ และที่ดีก็คือวันนี้ ผมได้เกิดใกล้ๆเพื่อนมากเลย ใกล้ถึงขนาดที่เพื่อนข้างหน้าเกิดข้างหน้าผมเลยอะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ อีก2คนน่าจะอยู่ห่างไปประมาณ 200-300 เมตรนี่แหละ แต่ก็ไม่ไกลกันมาก เดี๋ยวผมกะว่าจะฟาร์มเมืองข้างหน้าสักนิดหน่อยแล้วก็ไปรวมกลุ่มกันแล้วกัน คงไม่น่านานเกินวันนี้หรอก
เลิกรู้ยังอ่ะในบ้านอ่ะ
ยัง
มึงไปทำอะไรอ่ะ
นี่เจมส์เดี๋ยวเพิ่งรับ
ตีผีอยู่
quest เนี่ยเพื่อน หมายถึงรับ quest เดี๋ยวเพิ่งทำ quest ได้
ไม่รู้อยากตีผีว่ะ
อืม
ตัวกำลังวิ่งไปแป๊บนึงจะถึงละ
อันนี้พี่เจมส์ปรับผีวิ่งด้วยเหรอ
อืม ไม่วิ่ง
สีมันอย่างนี้
มันจะวิ่งเอง
สีมันเป็นที่โกรธ
ไอพีโอมีโอปะเนี่ยของดี
เดี๋ยวพี่ขอวิ่งไป รับไปก่อน
เคลียร์ก่อน มาเตอร์สองตัว บับ เป็นสีตาแดงด้วยอันนี้ตึกอันนี้เดือดอันนี้เดือดเตอร์อันนี้เดือดเอ็กตีทีตายแน่ อุ้ย
โอ้ดีใจ
ตายหนึ่งเตอร์
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตายตายหมด
ไม่เคยยานเลยเตอร์ หนึ่งตุ๊บปึ๊บ
กูโดนกูโดน
ปุ๊บ
โอ้สองตัวเลยเหรอ
โอ้โหเตอร์กระบองเวลสาม
อุ้ย
ในที่สุดก็รวมกันครบสักที ทุกคนเลือกที่จะอยู่กันหน้า trader นะครับ trader ก็คือเอาไว้ซื้อขายของได้ แล้วก็เขาก็จะให้ quest เรามาทำด้วย ระหว่าง 3 วันนี้ก่อนที่จะถึงวันที่ 4 ผมก็ว่าจะคอยทำ quest ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้อัพเวลอัพของเร็วๆ
พี่รับจะคือรูทคอนที่ที่สองครับ เฮาเบิร์นศูนย์หนึ่ง
กู้พัสดุ
ไม่ใช่
ระดับหนึ่ง
เฮา
ทำไมได้โอ
เออขอได้เด็กกระบองสาม
วิ่งมาวิ่งมา โอ้ยทำอะไรเนี่ย
เวลสองครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อืม
เฮ้ยรั้วไก่
ตีไก่นี่มา
นี่ไง
ไก่ติดเชื้อเด้อ
ธรรมดาธรรมดา
บ้านนี้ของดีอะไรโอ้ my god ไม่ถามมวยว่ะ
นะครับตีไก่ไม่มวย
อ๋อไม่ใช่ถามพี่ไก่เหรอ
หนึ่งผมก็ทำ quest จนสามารถค้าปืนไทยประดิษฐ์มันได้แล้ว แต่ก็อย่างที่เห็นอ่ะ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ยิงช้าด้วย ผมก็จะทำ quest ไปจนถึงวันที่ 3 เลยนะ ค่อยสร้างถิ่นฐานวันที่ 3 เลยแล้วกัน เพื่อที่จะหาของที่มันดีกว่านี้ เพราะว่าไม่งั้น ไม่น่ารับมือจากพวกซอมบี้ไหวอะ ตอนนี้ผมก็ได้มีจักรยานปั่นไปทำ quest ละ จะได้ไม่ต้องเดินให้เสียเวลา ทุกคนตอนแรกผมคิดว่าจะสร้างบ้านวันที่ 3 ก็คือวันนี้แหละ แต่บังเอิญว่าผมเข้าใจผิด นึกว่าซอมบี้จะบุกมาตอนเที่ยงคืน ก็จะเป็นวันที่ 4 พอดี แต่ไม่ใช่ ซอมบี้จะบุกมาตอน 4 ทุ่มของวันที่ 4 ก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง ก็เลยกะว่าจะค่อยไปสร้างบ้านตอน เช้าแล้วกัน เพื่อที่จะ เอาเวลาก่อนที่จะถึงเนี้ยมาหาของเพิ่มก่อน
จะแหลกแหลกแหลก
ได้กล่องพัสดุแล้วอ่ะ
ผมยาว
เยอะ
เฮ้ยผมอยู่ข้างบนนี่หว่า
วันที่ 4 ก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมในการต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็จะไปสร้างถิ่นฐานให้พร้อมในการต่อสู้ด้วยเหมือนกัน
บันไดลงด้วยเหรอ
ไง มันได้ลงมันจะโดดลงมาให้เราไปวะหรือมันจะ
มันจะวิ่งยาว
ตอนนี้ผมก็ได้เอากับระเบิดมาวางเอาไว้ ทุกคนก็จำกับระเบิดที่ผมวางเอาไว้ให้ดีนะครับ
ส่วนหัวเล็กหมดเลยอะ
เล็กใช่ไหมเอ้ย มีเงิน
มีเงิน
นี่ใครอยู่กับ CEO เทรดเดอร์นะ
ระวังนะครับที่วางกับระเบิดไว้
เฮ้ยอยู่ไหน
ตอนนี้พวกเราก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สร้างแบบมีทางเดินซอมบี้ให้เดินมาทางเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะ เพราะว่าซอมบี้ในเกมเนี้ยถ้ามันไม่มีทางเดินอ่ะ มันจะพยายามทำลายสิ่งของ หรือฐานที่ผมยืนอยู่เนี่ยแหละ มันจะทำให้ผมตกลงไปแล้วมันก็จะตีผมได้ มันจะทำยังไงก็ได้ให้มันตีมีทางเดินตีมาได้อ่ะ ก็ ถ้ามันไม่ work ผมก็มีแผนสำรองเอาไว้แล้วก็คือผมได้สร้างอิฐบล็อกเอาไว้ขึ้นตึกทางขวามือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ขอให้แผนนี้ work เถอะ เพราะว่าตึกนั้นก็ไม่ได้ตั้งป้อมอะไรไว้เลย จะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยครับ
มันขึ้นปะขึ้นปะ เอ้ยมันขึ้นเอ้ยขึ้นว่ะเพื่อนเอ้ยขึ้นว่ะขึ้นขึ้น มีระเบิดวะจัดไปเนี่ย ทางขึ้นบ้านเราพังเห็นปะ
เฮ้ยปลาอ้วก
เฮ้ยตกใช่ไหม
จะปีนบ้านครับจะปีนบ้าน
โอ้ตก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 
ดูเหมือนว่าฐานที่สร้างมาค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว แต่เนื่องจากว่าซอมบี้มีจำนวนค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้แย่งกันขึ้น เพราะว่าสร้างทางขึ้นให้ซอมบี้แค่ทางเดียว บางตัวมันก็เลยขึ้นไม่ได้ มันก็มาตีเสาบ้านแทน แล้วตอนนี้มันก็ตีทางขึ้นจนพังไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมจะให้คนน่ะลงไปซ่อม แล้วเดี๋ยวผมคอยยิงคุ้มกันให้
ตอนนั้นมันก็เก่งไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงคุ้มกัน พี่เจเป็นคนซ่อมบ้าน คน
ดูเหมือนว่าซอมบี้จะไม่ค่อยสนใจหน่วยที่ไปซ่อมบ้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าซอมบี้สนใจเสียงปืนที่มันดังมากกว่า ก็เลยโชคดีไปอะนะ ตีสี่ละ เวลานี้เป็นเวลาที่ซอมบี้เริ่ม เลิกบุกมากันแล้วนะ ที่เหลือก็แค่เคลียร์ซอมบี้ที่เหลืออยู่เท่านั้นเอง
สุดเออ
จบ อุ้ย เดี๋ยวกันระเบิดตัวเอง
ส่งให้ตัวเอง
ใช่ครับ ผมเหยียบกับระเบิดตัวเอง ทุกคนจำที่ผมบอกได้ไหม ให้จำกับระเบิดที่ผมวางไว้ให้ดี ก็นั่นแหละ กับระเบิดที่ผมวางไว้ตรงนั้น ผมนึกว่าซอมบี้เหยียบกันจนหมดไปแล้ว ผมกะจะมาเคลียร์ ชุดนี้ชุดสุดท้ายละให้หมด ก็ดันเหยียบกับระเบิดตัวเองซะได้ ก็เอาเป็นว่า จบแล้วนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอด 4 วันนี้ สำหรับวันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ see you ครับ